โอเคผมวันนี้ก็มีเว็บสุ่มเพชร freefire จะมาแนะนำครับผมตอนนี้มีอยู่15เพชรนะฮะแล้วก็อันดับแรกให้กดล็อก UID กันนะผม เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วนะผมให้กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะฮะ แล้วเข้าสู่ระบบ Facebook โอเคผมเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะฮะก็ กดเข้ามาที่เติมเงินนะครับผมแล้วกดเข้าไปที่เติมเงิน True Money Wallet นะฮะกดเข้าไปแล้วก็ให้คุณโอนเงินไปยังหมายเลขนี้นะครับผมจากนั้นเราก็จะได้หมายเลขอ้างอิงนะครับผมแล้วก็เอาเลขอ้างอิงครับผมมากรอกใส่ตรงนี้นะฮะโอเคครับตอนนี้ทุกคนก็ต้องรอประมาณสัก5นาทีก่อนนะครับผมแล้วค่อยกรอกนะครับผมแล้วก็กดยืนยันข้อมูลฮะ โอเคจากนั้น เราก็จะมีทั้งหมด50เครดิตนะทุกคนจากนั้นให้กดเข้าไปที่สุ่มของรางวัล แล้วก็ Lucky Spin นะครับผม Lucky Spin นะฮะแล้วก็กรอก UID เรานะครับทุกคนก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยโอเคผมครั้งละ10เครดิตฮะกดไป กด ได้ไหน โอเคผมได้มา1,052เพชรนะฮะครั้งแรกเราก็ดวงดีแล้วผมบอกเลยว่าสุ่มเราต้องใช้ดวงนะทุกคน การสุ่มเราต้องใช้ดวงนะ โอ้รอบนี้ไม่ได้นะทุกคนนะ รอบนี้ไม่ได้ก็โอ้ยเศร้านะเศร้านะไม่เป็นไรครับสุ่มใหม่ครับผมเดี๋ยวโอกาสอีก2ครั้งนะฮะ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้นะทุกคน ไปสุ่มใหม่อีกสักครั้งหนึ่งหลักกัน ได้เปล่าได้เปล่า ต้องได้แหละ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 ได้ไหมได้ไหมได้ไหม1,052เพชรนะผมดวงดีเกินดวงดีเกินเราเหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งนะทุกคน เหลือโอกาสอีกหนึ่งครั้งครั้งสุดท้ายมาขออีกขออีกขออีกได้ไหมขออีกได้ไหมอีกนิดนึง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 ไม่ได้ครับผมไปไม่เป็นไรแล้วก็ถือว่าได้กำไรนะทุกคนมาแล้วก็ไปเช็คนี่ครับผมเพชรเข้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสุ่มผมไปทิ้งลิงก์ไว้ไปให้ด้านล่างนะครับไป
6332615เหรอครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เพิ่งหาเล่นเหรอ
ได้
เวลอะไรนะเวล23เล่นกี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณ2-3 อาทิตย์แล้วมั้ง
แล้วไม่หาเพื่อนเล่นเหรอครับเนี่ย โอ้โหเปิดในห้องรอเราอะดิ
คือ
ไม่ไหวเลยเอาทำไมเพิ่งมาเล่นเกมนี้อ่ะ
เห็นเขาเล่นก็เลยอยากเล่น
อ๋อปกติเล่นเกมอะไร
ไม่รู้ไม่ได้เล่น
เอา อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
อายุ17
ทำไมยังไม่นอนเนี่ยนอนตอนไหนเนี่ย
ไม่อยากนอนอยู่
อืม ไม่ไหวเลย
รอเธออยู่
เฮ้ยรอนอนพร้อมเราอะดิ ใช่เปล่าใช่เปล่า
คงนะ ใช่มั้ง
เธอร้องเพลงให้เราฟังหน่อยดิเราจะได้นอนหลับฝันดี
ร้องไม่เป็นอ่ะ
เราอยากได้ยินน่ะ
เธอดีต้องร้องให้ฟัง
โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ ฮะโอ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 
เพลงนี้ยังมี
ฮะ
เพลงนี้ยังมี
เอ้าไม่เคยฟังเหรอสิให้ไปยินดีอีหยังกำลังสิตาย มึงฮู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 บอ เธอขำอะไร
อะไรครับเนี่ยเพลงอะไรครับเนี่ย
เป็นไงแต่ฟังอีกไหมฟังอีกไหม
ฮะ
ฟังอีกไหมอุตส่าห์ร้องตั้งใจร้องให้ฟังเลยเมื่อกี้
ฟังอีกค่ะฟังอีกค่ะ
เออเมื่อกี้เพลงอะไรนะเมื่อกี้ฮาโอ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 
โอ้ยเนาะ
เอา เราจะทำให้เธอหัวเราะไงเออที่จริงเราร้องเพราะอยู่แล้วเราจะทำให้เธอหัวเราะเราไม่ร้องเพี้ยนหรอกเออใช่ป่ะ
อืมจริงด้วย
สิให้ไปยินดีอิหยัง
ใช่
กำลังสิตายอีอีอีมึงหู
อะไรเนี่ย
เอา
เสียงอะไร เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเร็วพี่อายุเท่าไหร่อ่ะ
เราอายุ19ครับ
ฮะ
อายุ19
อ๋อ
เป็นรุ่นพี่เธอไง2 ปีกรู
จุก
<laughs> สองเพลงมันอาจจะหลับไม่ฝันดีก็ได้เอาอีกสักเพลงไหมอาโออาโออาโอลาโอ เอาไม่ชอบหรอผู้ชายร้องเพลงจีบอะ
ก็มันน่า อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวละ
แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไร ที่สุดก็ฟ้าถ้าเธอต้องการจะไป ผู้ชายคนนี้ก็มีแค่เพียงหนึ่งใจที่พร้อมให้เธอจนหมดตัวนิดเดียวแต่น่ารักทั้งจักรวาลแค่อยากให้เธอรู้ว่าพี่น่ะไม่ใช่อันธพาลถูกใจคนนี้ทำยังไงก็มองมานานก็พี่น่ะชอบหนูขอเธออย่าเพึ่งรำคาญเลย
นี่เหาะเกิน
แค่บอกกับฉันว่าเธอต้องการอะไรอ่ะเออ
ต้องการเป็นแฟนไหม
<laughs> โอ้ยเออเอาไปหนึ่งใจ คนร้องคนร้องเองเขินเองเลยไหมเนี่ยโอ้
อะไร
อะไรเนี่ยมีคนขอเป็นแฟนด้วยโอ้ ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลยโอ้ย
ทำไมอะ
<laughs> เป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีต้องแบบอย่าขอเป็นแฟนผู้ชายสิ
ไม่ไม่ดีหรอ
โอ้ ไม่ดีเอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม <coughs> เธอเป็นแฟนกันไหม
ไม่อะ
เอา
เอาทำไม
หยอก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 โอ้ หาเพื่อนคุยงั้นแหละเงา
อ๋อ
อืมเราอยากให้เธอฝันดีไง
มา
อืมเธอชอบผู้ชายร้องเพลงจีบแบบนี้ไหม
เขินอะ
<laughs> เขินทำไม
ว้าว
ไม่เขินที่
เขินแล้วไหม
ไม่เขินเขินทำไม
เอ้ย
เอาไปอีกหนึ่งใจ
อะไรเนี่ย
อะไรนี่ <laughs> เฮ้ยเธอเราลืมบอกเธออย่ามาอยู่ใกล้เราเดี๋ยวติดโควิด
ฮะ
อย่าอยู่ใกล้เราเดี๋ยวมันจะติดโควิด
อุ้ย
แต่ขยับมาอีกนิดน่ะระวังติดใจเราเอ้ยไปอีกหนึ่งมุก
เกิดอีกแล้ว
เขินอีกแล้ว ไม่ไหวนะเธอจะมาใจอ่อนให้เราง่ายๆไม่ได้นะจะมาคือ
ในพี่อย่าพูดดีใจหนูจะละลายอ่ะ
เฮ้ย เอาไปอีกหนึ่งใจ
โหแล้ว ละลายเหมือนห้องครัวแล้วเนี่ย
อะไรไปหมดแล้วไปไงฟันดียังวันเนี้ย
ฟันดี
เราจะเอาเพลง
ฟันดีอยู่แล้ว
ฮาโอฮาโอฮาโอ ไม่เอาแล้วใช่ไหมเพลงนั้น
มัน ไม่เอาแล้วมันเหมือน มันเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เออเธออยู่ประเทศลาวใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเราจะไปนอนเราจะเอาเพลงนี้ให้เธอ คนนี้จะบ่เฮ็ดให้เสียใจจะรักษาไว้แบบนี้และจะฮักเจ้าเรื่อยไปขอสัญญา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนเก่าฟังเอาไว้ ใส่ใจได้แค่มองใส่มองได้ทั้งปลาใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นหากัน
วิ่งเขินอีกแล้วอ่ะ
เธอจะเขินให้เราบ่อยๆไม่ได้นะเธอ
อะไรก็ไม่
เอาเอาเอา
โว้ยเนาะ
อาการเป็นจังไดเนาะ
ทำไมน้องเพราะจังอ่ะ
หาจริงป่ะลองเพอจริงป่ะเนี่ย
จริงเขา
เธอเลิกเขินได้แล้วเขินอะไรเนี่ยไม่ให้เขินแล้วไม่ให้เขินแล้ว